สาม แพลตฟอร์มที่ฮอตฮิตที่สุดเลยในปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ แพลตฟอร์มเจ้าไหนที่น่าใช้ที่สุดนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกที่สุด Lazada เป็นแพลตฟอร์ม e-commerce เจ้าแรกๆเลยนะคะ ที่นำแคมเปญอย่าง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ มาใช้ในเมืองไทยแล้วเรียกได้ว่ายอดขายถล่มทลายได้รับความสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับร้านค้าทั่วไปค่ะ ค่าธรรมเนียมการชำระเงินของ Lazada นะคะ ตอนนี้เขาชาร์จอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ TikTok เขาจะเก็บค่าคอมจากคุณ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ หู เยอะสุด ถือว่าเยอะกว่า Lazada และ Shopee นะคะ
Fall trends, follow this trend world technologies.
สวัสดีค่ะ ครูนุ่นนี่วรินทร์จรัสสิริกุลชัยนะคะ วันนี้เราอยู่กันใน ฟอลเทรนด์ นะคะ รายการที่จะมา follow trend และเทคโนโลยีระดับโลกกันนะคะ สำหรับใน อี พี นี้คุณนุ่นนี่จะหยิบยกแพลตฟอร์มที่น่าสนใจในการช้อปปิ้งออนไลน์ มาเปรียบเทียบกันว่า สาม แพลตฟอร์มที่ฮอตฮิตที่สุดเลยในปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ แพลตฟอร์มเจ้าไหนที่น่าใช้ที่สุดนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดไปดูกันค่ะ แน่นอนค่ะตอนนี้นะคะ แพลตฟอร์มที่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ในประเทศไทยหลายๆคนก็ไม่มีใครนะคะ ที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการที่จะเข้าไปซื้อขายนะคะ หรือว่าไปสั่งซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee และปัจจุบันตอนนี้นะคะ TikTok Shop ก็มาแรงไม่แพ้ใครเลย ดังนั้นวันนี้คุณนุนนี่จะมาสรุปและเปรียบเทียบให้ฟังกันเลยดีกว่าว่า สาม แพลตฟอร์มที่ฮอตฮิตที่สุดเลยในปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ แพลตฟอร์มเจ้าไหนที่น่าใช้ที่สุดนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดเหมาะกับการที่แม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะคะ จะเข้าไปใช้บริการค่ะ เรามารู้จักกันก่อนเลยดีกว่าในแพลตฟอร์มแรกที่มายาวนานที่สุดเลยนะคะ ก็คือ Lazada ค่ะ Lazada เป็นแพลตฟอร์ม e-commerce เจ้าแรกๆเลยนะคะ ที่นำแคมเปญอย่าง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ มาใช้ในเมืองไทยแล้วเรียกได้ว่ายอดขายถล่มทลายได้รับความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงพวกแคมเปญต่างๆที่เป็นพวก Birthday นะคะ หรือว่าเป็นแคมเปญพวก Double Day ต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ในการที่จะนำทัพในเรื่องของการใช้แคมเปญที่เป็นตัวเลขต่างๆเนี่ย แล้วก็ได้ผลมากๆเลย มียอดการสั่งซื้อเนี่ยถล่มทลายนะคะ และตอนนี้ค่ะก็มีการจัดในเรื่องของแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ต่อเนื่องนะคะ ร่วมกับ Alibaba นะคะ หรือแม้แต่แคมเปญที่น่าสนใจอย่าง Single Days Campaign นะคะ แคมเปญสำหรับคนโสดค่ะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ Birthday ต่างๆนะคะ แล้วก็จุดเด่นของ Lazada ตอนนี้นะคะ ในประเทศไทยเนี่ย Lazada เองก็มีผู้ใช้งานนะคะ หรือที่เรียกว่า User เข้าไปใช้งานในระบบเนี่ย สามสิบสาม ล้านรายต่อเดือนแล้วค่ะ เรียกได้ว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักช็อปที่ค้นหาสินค้านะคะ ก็จะเข้าไปค้นหาโดยตรงของแพลตฟอร์ม Lazada คราวนี้จุดเด่นสำหรับร้านค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ผ่านทางช่องทาง Lazada เขาก็จะเรียกว่า LazLive ถูกไหมคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Virtual Try In ด้วยนะคะ ก็คือว่าให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปลองใช้สินค้าได้ เขาทำเป็นรูปแบบเสมือนคล้ายๆกับพวก เอ อาร์ ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Laz Pay Later นะคะ ก็คือว่าเป็นระบบที่สามารถที่จะให้คนที่เข้าไปซื้อสินค้าเนี่ยเข้าไปซื้อก่อน แล้วก็ทำการจ่ายทีหลังเรียกได้ว่าให้เครดิตนะคะ แต่ว่าลักษณะการให้เครดิตก็เป็นไปตามแล้วแต่ user ที่เข้ามาใช้งาน เขาอาจจะเริ่มจากจำนวนเงินน้อยๆก่อนในการให้เครดิต แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเข้าไปจ่ายอย่างต่อเนื่องเครดิตก็จะเพิ่มขึ้น รวมถึงในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมียอดการสั่งซื้อเยอะเนี่ยเขาก็จะเพิ่มเครดิตให้คุณเช่นกันอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของทาง Lazada เขา คราวนี้เรามาดูค่าธรรมเนียมกันบ้าง ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ขายนะคะ อันนี้ก็ include แวต แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับร้านค้าทั่วไปค่ะ ค่าธรรมเนียมการชำระเงินของ Lazada นะคะ ตอนนี้เขาชาร์จอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของค่าธรรมเนียมการใช้บริการนะคะ อย่างเช่นพวกการใช้บริการ Marketplace ต่างๆเนี่ย เขาก็มีชาร์จเพิ่มอีก แต่ว่าราคาเนี่ยที่ชาร์จเพิ่มก็จะขึ้นอยู่กับหมวดหมู่สินค้านะคะ ถ้าเกิดว่าหมวดหมู่ที่ได้รับความนิยมสูงๆเนี่ยก็จะชาร์จแพงขึ้นหน่อยนะคะ ก็ราคาในการชาร์จเริ่มต้นตั้งแต่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของราคาสินค้าที่เราเอาไปขึ้นแพลตฟอร์มของเขาค่ะ สำหรับค่าธรรมเนียมอื่นๆของ Lazada นะคะ เขาก็จะมีในพวกอย่างค่าธรรมเนียมเวลาที่เราไปเข้าร่วมโปรแกรมส่งเสริมการขายของเขาอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวก สิบเอ็ด สิบเอ็ด Single Day ที่เมื่อสักครู่คุณนุนนี่บอกไปนะคะ อย่างค่าธรรมเนียมโปรแกรมจัดส่งฟรีอย่างเงี้ย เขาก็ชาร์จอยู่ที่ ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะเหมือนกันนะคะของ Lazada แล้วก็มีค่าธรรมเนียมพวก Daily Cashback นะคะ ก็ชาร์จอยู่ประมาณ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังมีในเรื่องของการโปรโมทนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจจะไปโปรโมทผ่าน partner ของ Lazada เขานะคะ เขาก็มีโปรแกรมอันนี้ให้บริการด้วย แต่ว่าเขาก็มีการชาร์จด้วยค่ะ ก็จะชาร์จอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับโปรโมทผ่าน Lazada นะคะ อันนี้ไปตั้งงบประมาณได้เลยค่ะ เขาก็ทำเป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆกับพวกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆ ที่ถ้าเกิดว่าอยากให้หน้าร้านของเราหรือสินค้าของเรานะคะ ไปเข้าถึงคนมากที่สุดเนี่ย โปรโมทผ่าน Lazada ก็ได้เช่นกันนะคะ เขาก็มีการชาร์จเนี่ยขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เราตั้งนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าเป็นระบบในการเข้าไป bid นั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราสนใจในเรื่องของ coin นะคะ Lazada เขามี Flexi Coin ค่ะ ซึ่งก็จะมีส่วนลดสูงสุดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถ้าเข้าไปใช้ coin ของเขาอ่ะ มันก็เพิ่มในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยกับ user บางที user เขามี coin เขาอยากใช้นะคะ ก็มีการชาร์จอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการโปรโมทด้วยค่ะ ที่เป็นแบบโปรโมท by slot เขาอาจจะมีสล็อตต่างๆนะคะ ให้เราทำแคมเปญเข้าไปอาจจะเป็นพวก flash sale ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเป็นสล็อตประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้แล้วแต่ร้านค้า ยังมีในเรื่องของสล็อต flash sale ที่แยกออกมาต่างหากก็อยู่ที่ประมาณ สี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของ Lazada ในการที่เขาจะเข้าไปเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆ คราวนี้ลึกๆในหมวดหมู่ของ Lazada เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการแบ่งนะคะ ในเรื่อง แคตตากรี เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าดิจิทัลเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการชาร์จในเรื่องค่าธรรมเนียมนะคะ บวกภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมใหม่ในการเข้ามาใช้บริการเนี่ย ตอนนี้เขาก็ปรับมาแล้วนะคะ จาก สองจุดหนึ่งสี่ ตอนนี้ก็ปรับใหม่เป็น สามจุดสองหนึ่ง แล้ว ซึ่งเพิ่งปรับไม่นานนี้เองนะคะ ก็จะเป็นในหมวดหมู่ต่างๆที่เมื่อสักครู่คุณนุนี่บอกไปนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ ในหมวดหมู่ที่เป็นพวกสินค้าดิจิทัล สินค้าอิเล็กทรอนิกส์สินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าทั่วไปสินค้าแฟชั่นนะคะ ก็มีในเรื่องของการปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่คราวนี้ในสินค้าต่างๆ เขาก็ยังมีการแบ่งระดับหมวดหมู่ออกเป็นระดับหนึ่งระดับสองด้วยนะคะ ซึ่งจะมีในเรื่องของระดับที่เพิ่มขึ้นหน่อยอย่างเป็นแพลตินัมเป็นโกอะไรแบบนี้นะคะ ก็เขามีการแบ่งเลเวลกันค่อนข้างละเอียดนิดนึงในแพลตฟอร์มของ Lazada คราวนี้ถามว่าถ้าเข้าไปใช้ในหมวดหมู่แฟชั่นเนี่ยเรียกได้ว่าแข่งขันค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ก็มีในเรื่องค่าธรรมเนียมที่เรียกว่าอาจจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแม่ค้าพ่อค้านะคะ ที่จะรับได้หรือไม่ค่ะ คราวนี้เรามาต่อกันที่แพลตฟอร์มต่อไปนะคะ แข่งคู่คี่กันมาสูสีเลยก็คือแพลตฟอร์มสีส้มหรือว่า Shopee นั่นเองนะคะ ตอนนี้ Shopee ค่ะ เขาเน้นไปในเรื่องของการซื้อขายผ่านโทรศัพท์ mobile แล้วค่ะ เขาต้องการที่จะให้เป็นแพลตฟอร์มที่โตเร็วที่สุดเลยนะคะ ในอาเซียนค่ะรวมถึงระดับภูมิภาคที่เป็นตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทยนะคะ และปัจจุบันตอนนี้ค่ะ คนที่ใช้งานในประเทศไทยนะคะ อาจจะเป็นรอง Lazada ค่ะ แต่ก็เรียกว่าอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านรายแล้วนะคะ ต่อเดือนเลย โดยจุดเด่นของ Shopee นะคะ เขาจะมีไลฟ์คล้ายๆกับ Lazada เหมือนกันค่ะ จะเรียกว่าเป็น Shopee Live นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของช่องทางไลฟ์ที่มีทั้งสินค้าที่เป็นแฟชั่นสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็มีพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ คราวนี้ตัวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็จะเป็นพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ถัดมานะคะ ในเรื่องของระบบการจ่ายเงิน Shopee เขาก็ prefer ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกแบบผ่อนชำระได้แบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าระบบอาจจะถอนเงินนะคะ สำหรับร้านค้าถอนเงินไวภายใน ห้า ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าร้านค้าเราต้องการที่จะถอนเงินจากระบบเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างเร็วกว่าแพลตฟอร์มอื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของ Shopee เรามาดูค่าธรรมเนียมกันบ้าง ค่าธรรมเนียมที่จะเก็บจากพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาขายสินค้าบน Shopee อันนี้ include แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ร้านค้าทั่วไปค่ะ ค่าธรรมเนียมเนี่ยทำธุรกรรมจะอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการขายค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับหมวดหมู่สินค้าเช่นกันนะคะ ก็ราคาเนี่ยคล้ายๆกับ Lazada เลยค่ะ อยู่ที่ ส สามจุดสองหนึ่ง ถึง สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็หมวดหมู่ที่เขาจัดนะคะใน Shopee เขาก็จะจัดทั้งเป็นหมวดหมู่ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แฟชั่นเครื่องประดับนะคะก็มีในเรื่องของหมวดหมู่แต่เขาแบ่ง layer เยอะกว่า Lazada นะคะเขาแบ่งเป็นระดับที่หนึ่งระดับที่สองระดับที่สามนะคะซึ่งแต่ละระดับเนี่ยเขาก็จะดูในเรื่องของหมวดหมู่ย่อยลงไปอีกคราวนี้ในส่วนของราคาค่าธรรมเนียมค่ะตอนนี้เขาก็ปรับแล้วเช่นกันนะคะจาก สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปรับเป็น สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับหมวดหมู่ที่เป็นพวกเครื่องประดับเนี่ยก็มีค่าธรรมเนียมที่ชาร์จแพงกว่านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Shopee นะคะก็ลองเปรียบเทียบกันดูใครถนัดแพลตฟอร์มไหนเรามาที่แพลตฟอร์มสุดท้ายที่วันนี้คุณนุนนี่หยิบยกขึ้นมาเปรียบเทียบไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงแซงทุกแพลตฟอร์มเลยก็คือ TikTok Shop ค่ะจริงๆแล้ว TikTok เป็นแอปพลิเคชันนะคะในการที่จะดูเรื่องของคลิปวิดีโอสั้นๆแต่ปัจจุบันนะคะ TikTok เนี่ยพัฒนาเป็น TikTok Shop Seller ให้พ่อค้าแม่ค้าสามารถไปขายสินค้าบน TikTok ได้แล้วโดยเขาทำเป็นเรื่องของการปักตะกร้าต่างๆแล้วให้มีการโอนเงินจัดส่งทุกอย่างผ่าน TikTok เรียกได้ว่านอกจากคุณดูคลิปวิดีโอคุณสั่งซื้อสินค้าเขาทำให้มันใช้งานง่ายมากเรียกว่าทั้งไลฟ์สดทั้งคอนเทนต์และซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มเดียวคือ TikTok ฉลาดมากๆเลยนะคะแล้วก็กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะแพลตฟอร์มนี้ค่ะเปิดตัวฟีเจอร์ TikTok Shop ในไทยนะคะเพิ่งเปิดไปปีที่แล้วเองค่ะ สองพันยี่สิบสอง นี้เองนะคะโดยแพลตฟอร์มคลิปวิดีโอตอนนี้มียอดการเติบโตการซื้อขายเนี่ยเรียกได้ว่าโตเร็วกว่า Lazada และ Shopee ไปแล้วผู้ใช้งานในอาเซียนนะคะตอนนี้ สามร้อยยี่สิบห้า ล้านรายต่อเดือนไปแล้วค่ะและสิ่งที่ทำให้ TikTok ได้เปรียบนะคะก็คือว่าเขาเป็นแอปโซเชียลมีเดียที่เรียกว่ามีฐานแฟนในการเข้าไปเล่นอยู่แล้วดังนั้นแค่ทำคอนเทนต์วิดีโอรีวิวหรือว่าไลฟ์ขายหน่อยเนี่ยให้ดูน่าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยใส่คอนเทนต์ที่มีความบันเทิงหรือสนุกได้มากพอก็สามารถสร้างยอดขายได้จำนวนมากเลยค่ะและจุดเด่นของร้านค้านะคะสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ต่างๆด้วยเอฟเฟกต์ที่หลากหลายเรียกได้ว่าเขามีทั้ง เอ ไอ Filter ต่างๆเนี่ยให้เลือกเยอะเลยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการยิงโปรโมทด้วยค่ะเรียกว่าไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหนเลยเขาผ่านคอนเทนต์นั้นยิง ad โปรโมทได้เลยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการทำแบนเนอร์ทำไลฟ์ซัมซับไตเติลขึ้นนะคะในระหว่างที่ไลฟ์สดแล้วก็ยังลิงก์เป็นคอนเทนต์ไปที่ร้านค้าได้ด้วยค่ะคราวนี้มาดูค่าธรรมเนียมกันบ้างดีกว่าค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ขายสินค้าผ่าน TikTok อันนี้ include แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็คือค่าคอมมิชชั่นค่ะเขาจะเรียกเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะถ้าเกิดว่าคุณขายสินค้าได้ TikTok เขาจะเก็บค่าคอมจากคุณ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ หูเยอะสุดถือว่าเยอะกว่า Lazada และ Shopee นะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมการสั่งซื้อค่ะก็อยู่ที่ ส สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกได้ว่าเราเสียค่าธรรมเนียมสองชั้นนั่นเองนะคะ และ TikTok Shop ยังเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมนะคะ หรือว่าค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กจากผู้ซื้อ โอ้ ทำไมเก็บ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนที่เข้าไปซื้อสินค้าเนี่ย ซื้อสินค้าเนี่ยเรียกได้ว่ามียอดการสั่งซื้อที่ไม่ค่อยเยอะเขาเก็บเงินเพิ่มด้วยค่ะ ในกรณีที่มียอดคำสั่งซื้อนะคะ หลังหักส่วนลดทั้งหมดแล้ว ราคาการซื้อไม่ถึงสองร้อยบาทนะคะ โดยตอนแรกเนี่ยเขาเรียกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าเพิ่งปรับมาเมื่อวันที่หนึ่งสิงหานี้เอง ก็คือว่าคนที่เข้าไปซื้อสินค้าผ่าน TikTok ถ้าซื้อต่ำกว่าสองร้อยบาท มีการเก็บค่าธรรมเนียมค่ะ ก็คือคนที่จะเข้าไปซื้ออย่างเราเนี่ยเขาเหมือนกระตุ้นให้คนเข้าไปซื้อเนี่ยพยายามสเปนเงินนะคะ มากกว่าสองร้อยบาทนั่นเองค่ะ แต่ก็จะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมการสั่งซื้อขนาดเล็กสำหรับผู้ซื้อมือใหม่ อ่า คนที่เข้ามาใหม่ๆ เขาก็บอกว่าไม่ต้องเก็บซื้อน้อยๆก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็กระตุ้นให้คนที่เข้ามาใหม่ลองดู แต่ว่าคนที่ซื้อมายาวนานแล้วเขาเก็บตังค์นั่นเองค่ะ ก็อันนี้เป็นสามแอปพลิเคชันนะคะ สามแพลตฟอร์มยอดฮิตในการช้อปปิ้งออนไลน์ที่คุณนุนนี่หยิบยกมาเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะ อยากที่จะเข้าไปใช้แพลตฟอร์มพวกนี้ก็ลองฟังดูประกอบการตัดสินใจ หรือจริงๆแล้วนะคะคุณจะใช้งานทั้งสามแพลตฟอร์มเลยก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้คุณนนนี่ก็ลาไปแล้วกับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ฟอลเทรนด์ ด้วยนะคะ กดติดตามช่อง VSM365 ของเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ